เอาซะผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่ กับช่อง Pawi N CR จุด ไม่ต้องพูดจุดก็ได้ Pawi N CR เฉยๆก็ได้ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยน skin ใน Craft Man ให้มันเป็น skin แบบเท่กว่าอันแบบที่มันมีให้เลือก หวังว่าจะไม่ หยุดอัดคลิปนะ โอ้ยช่างเหอะ มาก็จะเป็น skin แบบนี้ครับ ขั้นแรก ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google เมื่อก่อนผมก็นั่งตามหา Google กว่าจะเห็นนะ ไม่ต้องไปสน แล้วก็พิมพ์ว่า skin ครับ ไม่ใช่ skin ไหมครับ หรือ skin คราฟแมนก็ได้นะ ไม่ว่า แต่ผมจะใช้เป็น skin คราฟแมน ขอลองแบบพี่ปาคิวเลอร์ นี่ผมจะลองใช้แบบของพี่ปาคิวเลอร์ดูนะ ได้ไหมอะ ได้ไหม ของพี่ปาคิวเลอร์ skin ปาคิวเลอร์ เดี๋ยวจะลองดูนะ เฮ้ยพี่แชมป์ก็มี เฮ้ยเล่นไมค์ครับหรอ แถวนี้ จังหวัดเนี้ยพี่เขาเล่นไมค์ครับหรอ skin ปาคิวเลอร์
มันบ่มีดอก โอ้ย
ไม่ก็ช่างมันนะ
ย้ายออกมากัน
ใช่มันเป็นแบบนี้ skin พี่ปาคิวเลอร์เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ คอมเมนต์ด้วยนะ skin ปาก่อน อยากได้
เอาจังไหนท่านอนุญาต ย้ายท่านอนุญาตไปเอาจังไหน
เฉยๆก็ได้นะ ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ครับ ไม่
มีหรอ
กดมั่วๆนะ กดตรง skin ไหมครับ
ย้ายออกมาไป
เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็น skin ที่ผมใช้ล่าสุดนะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมสับสน ให้คนกดเข้ามาตรง Minecraft skin นะ แล้วก็ ไม่ใช่ จะกดตรงไหนก็กดไป กดมั่วๆเลย กดมั่วๆดีแล้ว ไม่ต้องกดมั่วๆดีกว่ามา เรื่องมากเดี๋ยว อันนี้แหละมา พอเราได้แบบนี้แล้ว โอ้มี skin ของดีมด้วยมัน Google นี้มันก็จะมีโฆษณานิดนึงนะ ไม่รู้ ถ้ามันอัปเดตไปก็ขออภัยด้วยนะ แต่ก็อย่าไปกดอัปเดตล่ะเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้เลย ผมจะเอา skin ไหนดีเดี๋ยวตัดไปก่อนตอนที่ผมเลือก skin เสร็จเลยนะบาย มา ผมเลือกได้แล้วผมจะใช้เป็น skin Herobrine ทุกคนจะเอา skin ไหนก็ใช้ไปเถอะ ผมอันนี้คือผมจะทำคลิปแกล้งพี่ด้วยไง คือผมจะทำคลิปแกล้งพี่ ที่เล่น Minecraft แต่ไม่รู้ว่าจะรู้จัก Herobrine ไหมก็รอดูนะ มาต่อไปก็กดตรงนี้ ต่อไปก็กดตรงนี้ซ้ำ กดตรงสีฟ้านะแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกที กดดาวน์พอดาวน์โหลดเสร็จ ก็ให้ทุกคนมาตรงเกมเลย กดเข้าไป โฆษณา เดี๋ยวผมเข้าไปตอนที่โฆษณาจบเลย มาผมบอกแล้วเข้าใหม่ โฆษณา มันจะได้ไม่มี ตอนนี้ผมใช้ไมค์ของหูฟังนะ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ครับ มาถ้าตัวเกมมีการอัปเดตก็ขออภัย แล้วก็ให้ทุกคนกดมาตรง skin ครับ ต่อไปให้ทุกคนกดมาตรง skin ที่อยากได้ ต่อไปก็จะกดตรงแขนเล็กหรือแขนใหญ่ก็ได้แต่ผมจะใช้เป็นแขนใหญ่นะ มา ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยครับบ๊ายบายครับไม่รู้อะปิดคลิปยัง แต่อยากปิดคลิปแล้ว
จุดเลย
บาย